สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กอีกแล้วที่ช่องหนูเล็กรถมือ2นะคะ อยู่กันที่เดิม บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้มีตัวรถน่าใช้อีกหนึ่งคันมาแนะนำกันนะคะ เป็นตัวรถ Toyota นะ Corolla Altis 1.6 ตัว G ปี 2016 ค่ะ คันนี้นะคะเป็นโฉมก่อน Minor Change ราคาตั้งขาย 389,000 มาพร้อมเลขไมล์190,000เท่านั้น รถปลดระวางหน่วยงานมานะคะ คันนี้ดอกเบี้ยนะคะ จัดได้เป็นเรทดอกเบี้ยพิเศษด้วย 2.79 ตลอดอายุสัญญานะคะ ไม่มีบวกเพิ่ม 4 ปี 5 ปีได้เลยนะลูกค้าท่านใดสนใจแคปหน้าจอส่งเข้ามาแอดไลน์หาหนูเล็กได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้นี้ 0933892888 จะโทรก็ได้จะแอดไลน์ก็ได้แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถคันนี้กันเลยนะสำหรับคันนี้เป็นตัวโฉมก่อน Minor Change กระจังหน้าเป็น 3 เส้นแบบนี้นะกระจังหน้าเดิมนะคะโฉมหน้าเดิมแล้วก็ตัวไฟนะไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector นะคะ แล้วก็ไฟลงไฟเลี้ยวเนี่ยมีมาให้ในชุดโคมเดียวกันชุดเดิมแท้จากโรงงานเลย ด้านล่างนะคะมีช่องสำหรับติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้ด้วย แต่คันนี้ไม่ได้ติดตั้งให้ ถ้าลูกค้าท่านใดมาจากคลิปวิดีโอของหนูเล็ก และแจ้งความประสงค์อยากได้ของแถมแจ้งมาเลยนะแถมให้นะคะ เลขทะเบียนคันนี้ 5กค3789 นั่นเอง เลขทะเบียนสวยด้วยนะ 3789 เลขเรียงเลย ถัดมาเป็นในส่วนของตัวล้อแม็กเดิมจากโรงงานน็อต5รูนะคะ
ยางนะคะคันนี้ได้เป็นยาง Thunderer นะคะ เป็นยางปีที่ 21 บอกเลยว่าตัวยางเนี่ยใหม่นะคะ ดอกยางยังลึกนะคะ หน้ายางยังแบบ บอกเลยว่ายังเหลือๆนะคะใช้งานไปเลยอีก 2-3 ปีก็ได้นะคะ ช่วงล่างนะคะไม่มีสนิมนะไม่มีสนิมแต่อย่างใดนะคะ ตัวชงตัวโช้คเดิมช่วงล่างเดิมแน่นๆนะคะ แล้วด้วยความอัลติสนะเขาสมรรถนะเขาเยี่ยมอยู่แล้วนะคะ สมรรถนะเขาเลิศเลย แล้วคันนี้เป็นรถปลดระวางหน่วยงานมา เข้าศูนย์ตรงเช็คระยะตรงทุกรอบไมล์แน่นอนนะในส่วนของตัวกระจกมองข้างคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงิน สีเดียวกันกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวติดมาข้างกระจกแบบนี้นะติดฟิล์มมาให้แล้วนะคะ แล้วก็คิ้วกันสาดติดมาให้พร้อมเรียบร้อยมาพร้อมกับตัวกระจกบานเดิมแท้จากโรงงานนะทั้ง 4 บานรวมถึงบานหน้าด้วยนะ part เดิมๆนะคันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะมือเปิดสีบรอนซ์เงินค่ะ พร้อมกับการตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียม เพิ่มความหรูหราให้รถด้วยอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ด้านหลังนะฝากระโปรงท้ายตกแต่งด้วยคิ้วฝากระโปรงที่เป็นโครเมียมแบบนี้นะตัวอักษรนะ Corolla Altis อยู่ครบทุกตัวนะ 1.6 ตัว G ไฟท้ายนะคะเป็นไฟท้าย LED พร้อมกับติดเซ็นเซอร์มาให้ 2 จุด ไฟเบรกทับทิมนะคะ 1 คู่ ครบเลยนะคันนี้ถือว่า อยู่ในสภาพที่น่าใช้งานนะคะ น่าใช้งานมากๆ เรียบๆนะคะ เหมาะกับลูกค้ากลุ่มผู้ใหญ่นะ คันนี้เรียบๆ ภายในนะคะ คันนี้เป็นสี two-tone ดำตัดเบจ แผงประตูดำค่ะ ตัดตัวสีเบจนะคะ ตรงแผงประตูตรงนี้ แล้วก็เป็นสีเงิน มือเปิดโครเมียมนะคะ ปุ่ม central lock อยู่ด้านนี้เลย นี่ รายละเอียดบานพับนะคะ มาเดิมๆค่ะ ไม่มีอะไรมากนะ มาเดิมๆ สีนะคะ สีเดิมบรอนซ์เงินมาแต่กำเนิดนะคะ แต่มีการปรับสภาพในเรื่องของสีให้นิดหน่อยเพื่อความสวยงามนะคะ แต่ไม่ใช่รถแท็กซี่ที่เอามาเปลี่ยนสีกลับสีอย่างแน่นอนนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ลักษณะตัวเบาะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ ไม่มีตำหนิฉีกขาดปรับสภาพมาให้แล้ว พวงมาลัย multifunction ควบคุมในเรื่องของเสียงและเปลี่ยนช่องเปลี่ยน channel นะคะ บริเวณคอนโซลสีดำค่ะ ตัดด้วยสีเงินและสีเบจพร้อมกับตัวเครื่องเสียงที่เป็นลายคล้ายๆ Kevlar สีน้ำตาล เครื่องเสียงใส่แผ่นได้ค่ะลูกค้าค่ะ ใส่แผ่นได้แล้วก็เปลี่ยนโหมด FM AM ได้นะคะ ตัวแอร์เป็นอนาล็อกปรับได้ 4 ระดับพร้อมช่องนะคะ ช่องชาร์จไฟ 120 โวลต์เลยนะ มาพร้อมกับตัวเกียร์นะคะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันได CVT ฐานเกียร์สีดำตัดเงินนะคะ นี่มือเบรกจะอยู่ด้านนี้เลย ด้านฝั่งผู้โดยสารนะ ผู้โดยสารด้านหลังตัวเบาะนะคะใหม่เช่นกัน เบาะหนังสีเบจไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ ไม่มีคราบฝังลึกทำความสะอาดสปาให้เรียบร้อยทั้งภายในและภายนอก คันนี้บอกเลยว่า ปรับสภาพแล้วพร้อมขายนะ พร้อมขายมากๆเลย เดี๋ยวเราดูในส่วนของด้านหลังของด้านฝากระโปรงท้ายกันบ้างนะคะสำหรับฝากระโปรงท้ายหรือว่าช่องเก็บสัมภาระของเขานะคะ
มาดูในส่วน
บอกเลยว่าช่องเก็บสัมภาระนี่คือ เก็บของได้แน่นๆ ขนไปเถอะลูกค้าค่ะ ลูกค้าที่เป็นสายแบบสายท่องเที่ยวนะคะ ลูกค้าผู้หญิงที่แบบเวลาไปคาเฟ่แล้วต้องพกสัมภาระไปเยอะๆ พกกระเป๋าเดินทางไปเปลี่ยนชุดนะขนไปเลยพบเพิบใส่ไปเลย แน่นๆจัดเต็มนะคะลูกค้าค่ะ เพราะว่าตัวเก็บช่องสัมภาระของเขาเนี่ยกว้างมากๆนะกว้างมากๆเลยรายละเอียดโครงสร้างด้านหลังเขาก็มาเดิมๆนะฝาท้ายเดิมค่ะคันนี้ฝาท้ายเดิมฝาหน้าเดิมนะนี่สวยๆ ลูกค้าที่แบบว่าไม่ค่อยมั่นใจนะคะอยากจะเข้ามาดูรถเอง ก็สามารถติดต่อหาหนูเล็กได้เลยค่ะ ล็อกวันนัดวันเวลาเข้ามาดูรถกันได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์บอกเลยเปิดทำการทุกๆวันนะคะเปิดตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นกันเลยทีเดียวนะ ล้ออะไหล่นะไม่ต้องตกใจนะก่อนที่ลูกค้าจะรับรถ checklist กับทางเซลล์อีกครั้งหนึ่งค่ะ อะไรมีไม่ครบอะไรไม่พร้อมแจ้งเลยล้ออะไหล่ก็เช่นกันนะ ก่อนที่หนูเล็กจะปล่อยรถได้ต้องนำอุปกรณ์มาใส่ให้ครบถ้วน อย่างเช่นล้ออะไหล่ยางอะไหล่นะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงต้องมีครบทุกชิ้นส่วนนะคะนี่ ตัวซีลนะคะยังชัดๆนะรอย เม็ดอาร์คนะคะ ก็ยังเรียงกันให้เห็นอยู่ตรงนี้ คันนี้ไม่มีสนิมด้านท้ายนะคะ ไม่ใช่รถจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่อง หอมมากเลยใครทำอะไร สำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะ ตัวเครื่องขนาด 1,600 ซีซีแรงม้าสูงสุด 121 แรงม้านะ เป็นเครื่อง Duo VVTi 4 สูบเรียงแถวแบบนี้ ฝาครอบเครื่องนี่คืออยู่ในสภาพใหม่มากๆเลย ตัวเครื่องเดิมนะคะ ไม่มีรอยรั่วเยิ้มของน้ำมันออกมาแต่อย่างใดทำความสะอาดสปาตัวเครื่องให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวของเหลวนะ ของเหลวทางเรามีการดูแลให้เครื่องน้ำมันเครื่องนะคะ เปลี่ยนถ่ายให้แน่นอนนะ นี่รอยตะคงตะเข็บความเดิมของเขานะ ความเดิมของเขา คานหน้านะคะค่ะคานหน้าเดิมๆนะ นี่ นี่เลข 3 อยู่ตรงนี้นะคะ การันตีความเดิมให้เลยนะ ลูกค้าขาตรวจสอบประวัติได้ทุกคันรถของทางบริษัทเพชรยนต์นะ ตรวจเจอรถเคยมีประวัติ ชนหนักน้ำท่วมนะ ลูกค้าเอามาขายคืนเลย เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะนี่ในส่วนของตัวฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนนะคะ ยังใหม่ใช้งานได้อีกยาว แล้วก็ฝากระโปรงก็มาเดิมๆสติกเกอร์นะคะอยู่ตำแหน่งเดิมตรงนี้เลย ขออนุญาตสรุปรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับคันนี้เป็นตัว Toyota Altis 1.6 ตัว G ปี 2016 นะคะเป็นตัวก่อนที่จะ Minor Change ราคาขายค่ะ 389,000 คันนี้ผ่อน 7,000 กว่าเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่มีเครดิตฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 เลขไมล์นะคะ190,000รถปลดระวางหน่วยงานมานั่นเอง ลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้แคปหน้าจอส่งไลน์มาให้หนูเล็กได้เลยนะ สำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ในคลิปนี้ก่อนที่จะกดออกจากคลิปนี้นะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปเลยของหนูเล็ก เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ